Channel นะครับ มีใครมาเอ่ยหน้าร้านองค์ปู่ สวัสดีครับ โอ้โห
กดยกเลิกกันไหมครับ
เชฟยันมาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที พี Story นะครับ
อ่า <laughs> ที
ฮะ
ซี Channel
โอ้ย เดี๋ยว อันนี้มันหน่วยอย่างนี้
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนบ่ โอ้
กระซิบก็ยังได้ยิน
ทำทำไมไม่ไม่ไปที่นู่นอ่ะ
ครับสวัสดีครับ เสี่ยบอยหมูสดนะครับนะอ่ะช่องมื้อนี้เสี่ยบอยได้มาเที่ยวครับผม
อ๋อ ผมมีภารกิจตอนเย็น
อ๋อ
ผมมีภารกิจตอนเย็น
มาเที่ยวบางกอกครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะอ่านี่แหละครับชื่อเสียงเรียงนามช่องเสี่ยบอยหมูสดเอาดีครับนี่แหละ
โอ้วันนี้เสี่ยบอย สวัสดีครับ
ครับผม
เป็นตัวจริงครับตัวเป็นๆนะครับ มามื้อนี้
เกือบ
มาบางกอกครับได้อาสาขับรถครับพาเพิ่นมาเที่ยวมื้อนี้
อ่า เออ
ที่มาหน้าเป็นผู้บอกทางผมมามื้อนี้ได้มานำกันครับ
อ่า ครับ
เชฟยันกันครับเนาะนี่นะครับ
มาด้วยกันมาด้วยกันกับ
อืมอืม
มาด้วยกันครับ
บ่าวอุดร มากับทีมงาน
มากลับ
มา
บ่าวอุดร
มานา
เบิดครับน้ำกันเบิด
ตอนนี้ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเหลือง
ทีมงานถ่ายไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้อมควันอยู่
ผมบ่เคยมาจะเทื่ออีกครับบ้านกกอกผมบ่เคยมาครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตผมเคยเห็นแต่ในยูทูบเบอร์พันทายเนาะนี่ครับผมได้มาเห็นสัมผัสจริงๆแล้วบัดนี้
ครับ
เป็นจังไดแต่ว่าทางขึ้นมานี่โอ้วิวงามอีหลีว่ามันเข้ามาเที่ยวเหนือครับอยู่นี่
อืม อืม
ขี่รถขึ้นมาโค้งซ้ายโค้งขวาอยู่เลี้ยวอยู่
อืม
เอาคุณคนอืมเตาเตางออยู่
ฮะ เออเตางออยู่ตะกี้ก็มาเที่ยวแต่ห้วยหวดขี่ขึ้นมาแต่
บ่
อืม
ว่าบ่ได้ขี่ขึ้นมาสิจักเทื่อหั่นนะ
บริขึ้นมาฮอนี้
เออ
เอออยู่สกลหลายปีเลย
อ่า
ขึ้นมาอยู่แต่ว่าขึ้นบ้านที่บ่ฮอดจักเทื่อ
เออ
เออก็คิดว่า
อืม
มันไก่เนาะเห็นอยู่โค้งมันขึ้นขึ้นไปทางอันอำเภอดงหลวงบ่ได้เคยไก่มาจังซี่จักเทื่อขึ้น
ครับ
อืม
มาฮอดบ่องบ่องโค้งเนี่ยก็เลี้ยวกลับเมื่อสมัยตะกี้เป็นบ้าแว่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์สมัยเรียนอยู่นี่
โอ
เมื่อนี้ก็เลยได้มาทีแล้ว
้
อืม
มาตามรอยตามรอยเออ
ตามรอยองค์ปู่พญานาค
อ่า ตามรอยองค์ปู่อันอันอันจะบ่ได้เคยมาเห็น
ครับ
อืม
ตอนองค์ปู่เพิ่นอยู่ดอกว่าอลังการเป็นจังไดไงจังได
เออ
อืมแต่บ่เคยเห็นแต่ว่าเพิ่นก็ย้ายไปอยู่แถวบ้านผมแล้วล่ะเออผมไปอยู่ผมอยู่บ้านกุลคำเออจากจำปาดงจากบ้านผมไปสองกิโลนี่ก็ฮอดองค์ปู่เพิ่นไปอยู่
ครับ ย้ายไปหนูอยู่นู่นแล้ว ครับ
แต่ว่าก็บ่ไปหยังมื้อนี้ผมอยากมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปย้อนรอยเนาะเออเพราะว่าผมกะ ถ่ายหลวงปู่อยู่แล้วหั่นนะหลวงปู่อยู่แล้วผมก็เลยอยากมาเบิ่งว่าเป็นจังไดเป็นจังไดได้มาสูดบรรยากาศเออบ้านกกอกละเออเป็นจังซี่ละ
อืม อืม
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีเหมือนกับทางเหนือเลยเนาะ
เดี๋ยวมัน เบิ่งห้อยเพิ่นเก่ากันยังดียังมียังมีแห้งอะไว้ยังไงมาตามรอยย้อนรอยย้อนรอย
ย้อนรอย
ย้อนรอยองค์ปู่เดี๋ยวมาเห็น บรรยากาศโอ
ย้อนรอยองค์ปู่
้ ครับครับครับผมเคยมาอีกเลย
โอ้ มี เอฟ ซี มาด้วย
ตะกี้กับยุสกลอยู่มาหอดตกมาโขกถึงมาอะไรบ่ได้มาหลายก็จะ
มี เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาแต่ทางไหนเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องมาละซุปแซวกันเนาะมื้อนี้ครับ มาในนามของเชฟยันเด้อ
ครับผม
เออ
เออวันนี้นะฮะ
อืม
ใครพาเสี่ยบอยมาเป็นเชฟยันเนี่ย
เดี๋ยวจะมาน้ำกันครับ
เพราะว่า
มาน้ำกันนี่
ไปกินข้าวเช้าน้ำกันพร้อม
เออ
อ่า
กิน
ถ้าใครจะว่า
สูตรเล็กน้ำกันอยู่
ว่ามาแอปดากับเสี่ยบอยมาด้วยกันหรือเปล่า เสี่ยบอยมากับเชฟยันเนี่ยเนี่ย
เออมาด้วยกันครับ
ครับผม
เพราะว่าเสี่ยบอยก็แบบติดตาม
วันนี้เรามาด้วยกัน
ผมไปรู้จักกันที่
เชฟยันอยู่
เออ
กับเสี่ยบอยนะครับเคยเห็นในโลกโซเชียลแต่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ
เออ เออ
ตัวเป็นๆ
อืม
ตัวเป็นๆเห็นแล้วครับบัดนี้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
นี่แหละโอ้ ล่ำบึกขนาดเลย แล้วนี้ผมจะพาเสี่ยบอยไปยาม
เออ ไป
แขกผู้มีเกียรติ
โอ
อืม
ครับที่ผมรู้จักที่นี่ครับ
้ โอ
ครับผมเขาเป็นเจ้าของฟาร์มหนูที่ใหญ่ที่สุด
้ครับครับครับ อยู่นี่
ครับผม
โอ้
คุณหัวเราะทำไม
นี่แหละครับ
คุณรู้จักใช่ไหม
อืม
รู้จักกันไหมครับ
รู้รู้
ไม่มีใครรู้จักหรอกเพราะว่า
เอาเนี่ยครับส่องหูบ่อนัวหัวบอลมาเจอกันครับเชฟแล้วมื้อนี้อ่า
มากินหนูป่ะ
อืม
กินได้บ้างครับ
กินได้บอลป่ะ
กินได้หมด
งัวกับมีเด้
ผมบอกครับ
ครับผมแต่ว่างัวท่านี้เขาบ่กินกันเขาเซิร์งเอา
โอ้ บอก โอ้ เอาสองสองครับมาเจอกันวันนี้ความฮาจะเกิดขึ้นครับวันนี้อ่าจะอยู่ด้วยกันทั้งวันวันนี้นะ
เออ
อ่าจะพากันไปเที่ยวทั้งวันนะครับเนาะอ่า
โอ้ยกล้ามกล้ามไม่ใหญ่วันนี้ เขาบ่ขายให้กับสัตว์ตับบาทหนึ่งอาทิตย์หมูกุจูเด้อเจ้าของฟาร์มหนู
เจ้าของเจ้าของฟาร์มหนูเจอเจ้าของฟาร์มหมู
อ่า
อ่า
เออฟาร์มหนูเจอกับ
กับหมู
ฟาร์มหมูจะเป็นยังไงวันนี้เออ
อ่
เออ
หนูกับหมูจะมาคุยกันเมื่อนี่เออ
า ไม่เจ้าเจ้าต้องเอาหมูไปแลกกับหนูเด้เอ้
โอ
อเขาเออจะเขาจะอันนั้น
เออ
แรกที่มาละ
ฮะ
เลข
โอ้ยหมูมันตัวใหญ่นะหนูตัวน้อยแต่ว่าถ้าอีหนูเนี่ยโอเค
เสียบอยเสียบอยไอ
เออ นะครับ
ทีมงานเราก็ไม่กล้าพูด
เออเพิ่นพูดไม่ได้เขากลัวเขากลัว
เขากลัว
บอกไปยังครับทีมงานนี่ว่าได้อันนี้เออสายจวดเนาะ
อ่า
ใส่จวด
นี่เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์อิสระเด้ไม่เกี่ยวเด้
อ่า ก็มาวันนี้ผมมาเที่ยวครับวัดกกอกครับวันแรก และก็ครั้งแรกในชีวิตที่
อืม
อื
ผมมาตรงนี้
ม
แต่ว่าก็แทบจะไม่ได้เคยขี่ผ่านเลย
อืม
แต่ว่าทางมาโค้งเลยสิ
เออ
ครับ
แต่เดี๋ยวมาเที่ยวพร้อมมันหยุดเสาร์อาทิตย์เมื่อนี้ครับในบ้านผมอนุมัติเปิดไฟเขียวครับวันนี้
ครับ ครับผม
อ่า
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆจะพาเสี่ยบอยเรื่อย
มาเลยครับ เพราะอันนี้เป็นใกล้แล้วนะครับเพิ่นเพิ่นมันอยู่แล้วผมอาจจะเป็นน้องไม่
ๆครับผมมันใกล้
หากับเคยมา
ครับผม
ผมเคยมาเลยเหรอ
ครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำนะ ทีมงานรีบเข้ามาไว้ยกประธาน
เออ
ตอนนี้นะครับก็จะมียูทูบเบอร์ที่
มาส่งเจ้าสาว มาส่งเจ้าสาวหาตาชาญ
ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ครับก็ยังมีนี่ผมพาเสี่ยบอยมาครับผมเสี่ยบอย
ครับ สวัสดีคร
เอัอ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
พาเสี่ยบอยมายามบ้านกกอก
อ่า โอ
อ่าสวัสดีค้รับลุงพลป้าแตน
เบาดอนนะครับ
มาเห็นอย่างอยู่เนี่ย
เอา
ไปเถอะแม่
เอา
เอาเจ้าสาวมาส่งเลยแม่ติ
สวัสดีบ่เอาเจ๊บอกกันสวัสดีเอาสวัสดีคร
สวัสดีครับครับผัม
บเอาสวัสดี
อาถ่ายรูปคู่กับลุงพลป้าแตนนะ
เอาถ่ายรูปเอาสนะเอานะ
มามาถ่ายรูปนามาที่นี่เจ้าต้องถ่ายรูปเด้อ
เออ
เออผมมามาพอเอา
อ้าว
เออ
อ่ะ
ถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม แชะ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 
อ่า ยิ้มแน่ทั้งนี้ก็ได้เว้ย
เออเออ
โฆษณาบูดไร
ถ้าแม่นเพิ่นยิ้มได้ข่อยกับสิบ่อยู่แล้วข่อยสิไปแล้วหรือจะถ่ายคลิปได้ก็ได้
เออ อันพญาจารย์อยู่ไหนล่ะ
อ่า
โอ้ยเขาแอบอยู่
ออกมาตรงไหน
จะรีบ่นี่เป็น
อันนี้มันอันนี้อันนี้มันนักนิกกี้ป่ะเนี่ย
แม่นอยู่บ่นี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้น้ำเปรี้ยวอ่ะ
บอแมนปลาส้ม
อันนี้
นี่น้ำเปรี้ยว
ปลาส้ม
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวอันนี้น้ำเปรี้ยว
อันนี้นมเปรี้ยว
โอ้ยปลาส้มก่อน
ปลาส้ม
สลองกระดูกไปแล้ว
ดังอยู่เหมือนกันนี่ก็ดังน้ำเปรี้ยวก็ดังครับแสนรู้เหมือนกัน
ผสมเขาสลองแล้วเขาเขางั้นแล้ว
กัดอยู่บ่ครับมันกัดอยู่บ่นี่
เขาไง
โอกาสครับ
โอ้
เอาก็ลองมึงได้ไหม
งับเลยเราแห้งเลยเนาะเออ
กัดไม่เป็นนี่มีแต่
ลองมึง
บอก
ถูกเขากัดนี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ถูกเขากัด
อืม
เงียบเงียบไหมครับ หลังจากที่ องค์ปู่ย้ายไปครับ
ก็เงียบครับเงียบ
เงียบ
เงียบ
ครับ
เอาทำไมวันนี้เดี๋ยวอยู่คุณอยู่คนเดียว
ก็เดี๋ยวตอนเย็นอ่าแฟนจะไป ทำงานที่ต่างประเทศก็เลยต้อง ไปส่งเขา
อืมประเทศไหนท่าน
อ่า มาเลเซีย
โอ้โหครับผม
มาเลเซีย
ครับ
ผมคิดว่าท่านเป็นรปภที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ครับครับครับเอ้า เจ้าตะกี้เจ้ามาอยู่ใส่ญี่ปุ่นทางเขาบ่ที่จะสี่คอยเบิ่งนะ
เออคนละคนแล้วของน้อยๆแล้ว
โอ้
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาเสี่ยบอยไปดูอ่าคฤหาสน์ของมานา
เออ ดูอะไรครับ
อ่า
ว่าเขาอยู่กันยังไงเมื่อก่อนสมัยก่อนอ่ะ
น้ำเปรี้ยวครับน้ำเปรี้ยว
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยวไปลูกไป
ย่างไปย่างไป
ไปยางไปไปเห็นไหม
ไป
ชมกันยาวๆครับท่านผู้ชม
จะไปคฤหาสน์พี่แดงใช่ไหม
ยาว
ไปคฤหาสน์พี่แดงหรือเปล่า
เปรี้ยว
อะไรปลาส้มเป็นยังไงปลาส้มมันเสียชีวิตแล้ว
นี่แหละครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่ที่บ้านกกอกคนเดียวนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไป
เดี๋ยวละสองพันมันนี่
ตอนนี้
จะอยู่บ้านเดี๋ยวละคำหนึ่งคำหนึ่ง
เสี่ยบอยกับเชฟยันมาย้อนรอย
บอกยังไง
คฤหาสน์ของมานาสตอรี่นะครับผม
เออเออมาเบิ่งบ่งเก่าบ่งอยู่บ่งเศร้าเก่าเจ้าเนาะบัดนี้ผู้ใดอยู่บัดนี้
มุ้ยคนอยู่แล้วเขาไปบ้าน
บอกโอ้
เงียบมากครับผม
โอ้ผมมันอยู่ใต้แล้วผมบ่เคยเห็นมาจะเสียผมว่า
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิป
อย่าเพิ่งจบสิ
ตอนนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราคลิปต่อไปนะ
อะไรอะไร
นี่
ครับผม
ของคุณเนี่ย
นี่ไม่ทำหน้าปกทำทำหน้าปก
เอาบ๊ายบายนะครับพูดพูด
อ่ะ นี่ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เอาสุดท้ายนี้นะครับเนาะอ่ะเชฟบอยจะมาสืบบรรยากาศนะครับโอ้ที่บ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
กกอกเออมาหอดแล้วมาหอดแล้ว
ทีซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เป็นจังไดมาจังไดมื้อนี้